สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 39 ข้อ 1 ถึง 12 ค่ะ โยเซฟถูกพาไปยังอียิปต์ แล้วโปทิฟาข้าราชสำนักของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เป็นคนอียิปต์ซื้อโยเซฟไว้จากมือคนอิชมาเอลผู้พาเขามาที่นั่น พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ โยเซฟจึงเจริญรวดเร็ว เขาอยู่ในบ้านคนอียิปต์นายของเขา นายก็เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และพระเจ้าทรงโปรดให้การงานทุกอย่างที่กระทำเจริญขึ้นมากในมือของโยเซฟ โยเซฟรับใช้ถูกใจนาย นายก็ตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้าน และมอบทรัพย์สิ่งของทั้งปวงไว้ในความดูแลของโยเซฟทั้งสิ้น ตั้งแต่โปทิฟาตั้งโยเซฟให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้านและทรัพย์สิ่งของทั้งปวงของท่านแล้ว พระเจ้าก็ได้ทรงอำนวยพระพรให้แก่ครอบครัวของคนอียิปต์นั้น เพราะเห็นแก่โยเซฟ ทั้งทรงอวยพรให้สิ่งของทั้งปวงซึ่งเขามีอยู่ในบ้านและในนาให้เจริญขึ้น นายมอบของทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟ เมื่อมีโยเซฟแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลย เว้นแต่อาหารที่ท่านรับประทาน โยเซฟนั้นเป็นคนหน้าตาคมคาย อยู่มาภายหลังภรรยาของนายมองดูโยเซฟด้วยความปฏิพัทธ์และชวนว่า มานอนกับฉันเถิด แต่โยเซฟไม่ยอมจึงตอบแก่ภรรยาของนายว่า คิดดูเถิดเมื่อมีข้าพเจ้านายก็มิได้หวงสิ่งใดซึ่งอยู่ในบ้านเรือน ได้มอบของทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ในมือข้าพเจ้า ในบ้านนี้นายก็ไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้า นายมิได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้า ยกเสียแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนาย ข้าพเจ้าจะทำความผิดใหญ่หลวงนี้อันเป็นบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้ แม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่า โยเซฟก็ไม่ยอมนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกัน วันหนึ่งโยเซฟเข้าไปในบ้านเพื่อทำธุระการงานของเขา ไม่มีชายประจำบ้านคนใดอยู่ในนั้น นางก็คว้าเสื้อผ้าโยเซฟเหนี่ยวรั้งไว้แล้วพูดว่า มานอนอยู่กับฉันเถิด แต่โยเซฟทิ้งเสื้อผ้าไว้ในมือนางหนีไปข้างนอก ค่ะ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงลักษณะชีวิตของโยเซฟที่น่าประทับใจนะคะ นั่นก็คือความยำเกรงพระเจ้านะคะ เขาไม่ยอมที่จะทำบาปต่อพระเจ้าเลย ไม่ว่าสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ได้ง่ายนัก เพราะว่าเขากำลังปฏิเสธที่จะทำตามความปรารถนาของ นายผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าโยเซฟก็รู้ว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในชีวิตของท่านก็คือพระเจ้านะคะ ข้อ 9 โยเซฟพูดว่าข้าพเจ้าจะทำความผิดใหญ่หลวงนี้อันเป็นบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้ จะเห็นว่าผู้ที่โยเซฟยำเกรงสูงสุดก็คือพระเจ้า เขายืนยันที่จะไม่ทำผิดบาปต่อพระเจ้าเลยนะคะ แม้ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้จะทำให้เขาต้องไปอยู่ในคุกก็ตามนะคะ ในช่วงเวลาที่โยเซฟถูกพี่ชายขายต้องไปเป็นทาสในประเทศอียิปต์นะคะ เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ใจ ความเจ็บปวด ความ สูญเสียอิสรภาพต้องไปทำงานเป็นทาสนะคะ เขามีความโดดเดี่ยว แต่ว่า ในเวลาที่เขาดูเหมือนสูญเสียทุกอย่างในชีวิต แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยสูญเสียไปเลยก็คือการทรงสถิตของพระเจ้านะคะ โยเซฟยังคงรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความรักที่เขามีต่อพระเจ้า ในสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่นะคะ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ การงานทุกอย่างที่เขากระทำก็เจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเราเลือกที่จะยำเกรงพระเจ้าไม่ทำผิดบาปต่อพระองค์นะคะ รักษาชีวิตของเราอย่างสัตย์ซื่อต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า บางทีเราอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรในโลกนี้ ให้เราเห็นได้ทันที แต่ว่าเราจะมีสิ่งหนึ่งก็คือการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะเสาะแสวงหา แล้วก็รักษาการทรงสถิตของพระเจ้าไว้ในชีวิตนะคะ การทรงสถิตของพระเจ้าทำให้เห็นความแตกต่างในชีวิตของโยเซฟ ทำให้ เห็นการอวยพรที่แตกต่างจากคนอื่นๆ จนนายของเขาตั้งให้เขาเป็นผู้ที่ดูแลการงานทั้งหมดในบ้านนะคะ ทุกอย่างที่เขาจับต้องก็เจริญขึ้น และในท้ายที่สุดเราจะเห็นว่าชีวิตของโยเซฟเนี่ยถูกยกชูอย่างมากเลยนะคะ ท่าน ได้มีอำนาจดูแลประเทศอียิปต์รองจากฟาโรห์นะคะ ท่านได้เป็นพรอย่างมากต่อประเทศอียิปต์และต่อชนชาติของท่านเอง และต่อชนชาติอื่นๆทั้งโลกที่เข้ามาพึ่งพาท่านในเวลานั้นนะคะ สิ่งที่เราจะนำมาใช้จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ ก็ อยากให้เราเป็นคนที่รักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกๆวันค่ะ ในทุกสถานการณ์ของชีวิตนะคะ เราต้องเป็นคนที่ไม่ยอมสูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าจะช่วยให้เรามีความยำเกรงพระเจ้านะคะ และความยำเกรงพระเจ้าก็จะช่วยปกป้องเราจากความบาปนะคะ ความบาปเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของเราทั้งภายในและภายนอกนะคะ ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า การเอาชนะบาปที่ดีที่สุดก็คือการวิ่งหนีให้ไกลจากมันนะคะ เหมือนในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่พระคัมภีร์บอกว่าโยเซฟทิ้งเสื้อผ้าไว้ในมือนางหนีไปข้างนอกนะคะ พี่น้องคะเราต้องหนีให้ไกลจากความบาปนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ เต็มด้วยการล่อลวงหรือสภาพแวดล้อมที่ง่ายต่อการทำบาปนะคะ อาจจะเป็นการอยู่คนเดียว หรืออาจจะเป็นการอยู่ในสังคมแวดล้อมที่พาให้เราทำบาป หรือการดูข้อมูลบางอย่างในอินเทอร์เน็ตที่ ทำให้เรา ทำบาปได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเราอยากจะชนะบาปเราจะต้องพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 6 บอกว่าคนหลีกความชั่วร้ายได้โดยความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าจะแสดงออกมาในทุกๆคำพูดทุกๆการกระทำของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะคิดก่อนที่เราจะพูดหรือทำอะไรว่าสิ่งนั้นถวายเกียรติพระเจ้าหรือไม่ สิ่งนั้นจะเป็นบาปต่อพระเจ้าหรือไม่ สิ่งนั้นจะทำลายความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าหรือไม่ก็จะช่วยเราให้เรามีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าและไม่ทำบาปได้นะคะ วันนี้ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ เพื่อเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีความยำเกรงพระเจ้าเหมือนอย่างโยเซฟ แล้วก็เพื่อที่ชีวิตของเราจะสามารถรับการอวยพร แล้วก็สามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นต่อไปได้ค่ะ อธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในวันนี้ที่สอนเราให้เรานั้นมีจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใด ให้เรานั้น รักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ แม้ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์อย่างไรก็ตาม ให้เรานั้นยึดพระองค์ไว้ให้มั่นในชีวิตของเรา ให้เราดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ให้เขาได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิต ให้เขาได้รับพระพร และเขาจะสามารถเป็นพรกับทุกคน รอบข้าง เป็นพรกับคนในโลกนี้ต่อไปได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลเราทุกๆคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน สวัสดีค่ะ